สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเมนูน้ำพริกมะระผัด สูตรคุณแม่แม่บ้านเองค่ะ น่าสนใจอย่างไรไปติดตามชมค่ะ
Come and join with us in the Joy Eating Challenge right now. Joy Eating Channel.
พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น้ำพริกมะระสูตรคุณแม่ ช่วงชวนกันเข้าครัว สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้แม่บ้านจะมานำเสนอเมนูน้ำพริกมะระผัดนะคะ หวานเป็นลมขมเป็นยาพระเอกของเราวันนี้คือมะระจีนนะคะ เลือกมาให้ดูสองอย่างว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ด้านซ้ายมือของแม่บ้านนี่เป็นมะระที่ถูกต้องเลยที่เราควรจะเลือกคือมีตาห่างๆผิวสีอ่อนนิดนึงคือเขาแก่เต็มที่แล้วเนาะ ส่วนด้านขวาของแม่บ้านตรงนี้จะตาถี่และเขียวเข้มนะคะ นี่อาจจะขมเล็กน้อยแต่เรามีวิธีแก้ขมกันทีหลังค่ะ เมนูวันนี้เป็นเมนูของคุณแม่ของแม่บ้านเองนะคะ รำลึกถึงท่านเพื่อเป็นอนุสรณ์กันนะคะ ปกติเราเราจะทำเมนูกันก็จะทำแต่มะระผัดไข่ทั่วไปเนาะ แต่วันนี้ไข่กับมะระก็ยังอยู่นะคะ เราสังเกตมะระขี้นกลูกเล็กๆเนาะ ตาเขาจะถี่ นั่นแหละค่ะ ยิ่งขม แต่หวานเป็นลมขมเป็นยานะคะ แต่วันนี้เราจะเพิ่มพริกแกงลงไปนะคะ ตามสูตรของคุณแม่แม่บ้าน แม่จะพูดเป็นประจำว่า พริก เกลือ หอม กะปิ มาดูกันดูนะคะ วันนี้แม่บ้านใช้สองพริก แม่บ้านใช้พริกป่นแอบนำด้วยเผื่อว่าจะได้เผ็ดมากขึ้นอีกนิดนึงนะคะ มาดูเครื่องปรุงกันค่ะ มีเท่านี้แหละ เราจะใส่หมูสับไปด้วยนะคะ ห้าสิบกรัมนะคะ แล้วเราจะมีน้ำมันไว้ผัดเนาะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ สองช้อนโต๊ะ พริกไทยเล็กน้อย แล้วก็แม่บ้านจะเพิ่มพริกป่นไปตอนท้าย เรามีกะปิมาชูรสวันนี้ แล้วก็เกลือเล็กน้อยนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกมะระสองแบบกันนะคะ แบบแรกมีหมูสับ แบบที่สองเราจะใส่แต่ไข่ก็คือว่าเอาใจคนเวจเทเรียนนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดปาดเรียบร้อยแล้วจะได้ในลักษณะนี้นะคะ นี่จะเห็นอย่างชัดเจนคือถ้าเป็นเม็ดสีแดงอย่างนี้นี่คือเขาแก่แล้ว และตรงนี้นี่คือยังไม่แก่เท่าไหร่ตรงนี้อาจจะขมนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองขูดกันค่ะ โดยใช้ช้อนนะคะ ช้อนสแตนเลสเนาะ ขูดออกให้หมดเลยนะคะ ที่เป็นเยื่อสีขาวๆที่ติดกับผิวด้านในนี่นะคะ ในร่องตรงนี้ เอาออกให้หมดเลย เพราะยิ่งออกให้หมดมากเท่าไหร่ความขมก็จะออกไปมากเท่านั้นนะคะ จะได้ประมาณนี้ เราจะทำกันจนครบทุกอันนะคะ ขูดออกจนหมดทุกอันนะคะ ออกให้หมดจริงๆ ไม่งั้นเดี๋ยวจะขมนะคะ จะล้างและคลีนทำความสะอาดกันและโรยเกลือนะคะ ล้างให้ทั่วนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นบางๆกันเตรียมไว้นะคะ ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปตำน้ำพริกกัน เดี๋ยวเราไปตำพริกแกงกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตำน้ำพริกกันนะคะ คุณแม่ของแม่บ้านมีเคล็ดลับเล็กๆมาฝากด้วย ท่านบอกว่าทุกอย่างจะต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แต่ที่แม่บ้านจะเสริมลงไปคือ วันนี้เราจะมาบุบกระเทียมกันก่อน เพื่อให้น้ำมันหอมระเหยในกระเทียมของเขาออกมานะคะ ใส่เครื่องที่เราจะตำทั้งหมดลงไปในครกนะคะ โดยจริงๆแล้วเราต้องลำดับความแข็งก่อนแต่เช่นว่าวันนี้มีข่าหรือตะไคร้เราก็จะเอาข่าตะไคร้ลงไปตำก่อนนะคะ ทุกอย่างหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกัน แต่วันนี้เราไม่มีเรามีแต่กระเทียมหอมแดงแล้วก็พริกเท่านั้นนะคะ อย่าลืมเกลือเล็กน้อยนะคะ ก่อนตำทุกครั้ง เพราะว่าเกลือความสากของเกลือของเขาจะไปช่วยลดความลื่นของสิ่งที่เราตำทุกอย่างลง และจะตำให้ได้ละเอียดมากขึ้นนะคะ ตำกันมาได้สักพักใหญ่แล้วนะคะ ก็พอจะแหลกแล้ว เราไม่ต้องเอาแหลกมาก เดี๋ยวเราจะไปลงมือผัดกันค่ะ พอกระทะร้อนนะคะ แม่บ้านใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงที่เราตำไว้เมื่อกี้ แม่บ้านจะแบ่งออกมาครึ่งนึง เพราะวันนี้เราจะทำสูตรเวจเทเรียนด้วยนะคะ ผัดให้เครื่องแกงพอหอมนะคะ เราจะใส่มะระลงไปครึ่งหนึ่งเนาะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะน้ำมันหอยนะคะ หมูสับค่ะ หมูสับผัดถ้าใส่ลงไปเร็วมากผัดนานจะแข็งอะนะคะ เราจะผัดวันนี้แต่พอสมควร หอมมาก ใส่พริกไทยเล็กน้อยนะคะ วันนี้เราต้องการที่เอามะระลงก่อน เพราะว่าต้องการให้มะระของเขาสุกมาก แล้วเขาจะเปื่อยจนเนื้อมันจะเป็นเนื้อเนียนนะนะคะ แม่บ้านจะขอเหยาะน้ำปลาลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ขอเหยาะพริกป่นลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ กะปินะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เติมน้ำหนึ่งถ้วยตวงนะคะ เราจะผัดไปอีกพักใหญ่นะคะ จนกว่ามะระจะเปื่อย เดี๋ยวจะมาสรุปตอนท้ายว่าใช้เวลาไปนานแค่ไหนค่ะ ผัดไปประมาณสี่สิบนาทีนะคะ ตอนนี้จนน้ำแห้งงวดสักขนาดนี้นะคะ มาลงมะระเปื่อย ตอกไข่ใส่สองลูกนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ โรยพริกป่นโรยหน้านิดนึงนะคะ มาเอาใจคนทานเวจเทเรียนนะคะ ไม่ใส่เนื้อสัตว์ แต่ขอใส่ไข่นะคะ เติมน้ำไปหนึ่งถ้วยนะคะ กึ่งกึ่งที่เราจะต้มเขาแล้วก็เคี่ยวกันต่อไปนะคะผัดจนไข่แห้งนะคะ เราจะโรยด้วยพริกป่นนะคะ ผัดทุกอย่าง พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น้ำพริกมะระคุณแม่มาชิมกันนะคะ หอมมากๆ อันนี้ของแม่บ้านไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ แต่อันนี้ที่เราผัดใส่หมูสับเมื่อตะกี้มีอาสาสมัครมาหนึ่งคนคือแก๊งลูกหมูนะคะ แก๊งลูกหมูคนนี้ทานเผ็ดนะคะ ลูกหมูพี่เกดนะคะ ชิมสิลูกเป็นยังไง
Mmm, a little bit spicy. I love it.
มีไข่ ไข่ตรงนี้จะไปช่วยเจือความเผ็ดให้น้อยลง แล้วทุกอย่างจะ smooth ไม่ทำให้เสียรสชาติแต่อย่างใดนะคะ มาชิมของแม่บ้านกัน อันนี้ไม่มีเนื้อสัตว์เนาะ เอาใจเวจเทเรียน อืม ร้อนค่ะ อร่อยค่ะ ความขมจากมะระลดลงน้อยลงมากๆ ขมไม่มาก แต่ก็ยังขมอยู่ เพราะเป็นมะระนะคะ วันนี้ ให้ไปสองเมนู สำหรับน้ำพริกมะระผัดสูตรคุณแม่ แบบมีหมูสับและแบบที่ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ ให้ใจไปแล้วทั้งคู่ อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้แม่บ้านด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ช่วงเก็บตก
Love Janet! Yeah! Joy E T E T Channel. ช่วยกดไลค์พอใจช่วยกดแชร์แค่ช่วยกด subscribe ใจดีช่วยกดกระดิ่งขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่บ้านและแก๊งลูกหมู นำเสนอคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ